สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอมรวลีเขตอมรค่ะ อายุ 9 ขวบค่ะ หนูชื่อเล่นชื่อมนค่ะ มาจากโรงเรียนอนุบาลโคกศรีสุวรรณจังหวัดสกลนครค่ะ
โอ้เก่งจังเลยน้องมนต์พูดจาฉาดฉานจังเลยลูกวันนี้มากับใครคะ
มากับคุณแม่ค่ะ
แม่
ที่บ้านอยู่กันกี่คนคะ
4 คนค่ะ
มีใครบ้างเอ่ย
มีพ่อเลี้ยง มีแม่ มีน้อง แล้วก็มีหนูค่ะ
แล้วคุณแม่หนูกับคุณพ่อเลี้ยงเนี่ยทำอาชีพอะไรอยู่
แม่หนูรับจ้างเย็บผ้าค่ะ เดือนละ1,500ส่วนพ่อเลี้ยงหนูก็เกี่ยวข้าววันละ500ค่ะ ก็ไม่แน่นอนเขาไม่ได้จ้างทุกวันค่ะ
อ๋อ
ก็คือถึงแม่เกี่ยวข้าวคือถ้าสมมติเขาจ้างเราก็จะได้วันละ500
อ่า
แต่ว่ามันก็ไม่ได้
ไม่ได้ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
มนลูกแล้วถ้าเกิดสมมุติว่า ช่วงที่เงินไม่พอเราทำไงกัน
ไปหาของมาขายค่ะ
พัด นี่ตำหน้าอร่อยกว่าตักตำนะเนี่ย
ที่บ้านหนูอาชีพเย็บผ้าขายของแล้วก็รับจ้างทั่วไปค่ะ
ตำเป็นกับคนตำบ่เป็นเนาะ
และหาของขายค่ะ ส่วนใหญ่หนูก็จะไปหา
กินลายส้มตำอยู่
เว้ยข่อยสิไปปิ้งไก่แล้วไก่ใหม่เนาะ
ของ เลิกเรียนค่ะ ตอนเย็นไปช่วยคุณแม่หาของ
ชิมไหม
ชิมมาหนูชิมหน่อย
เดี๋ยวชิมหน่อยแซ่บปะ
อ๋อสีก็กินขาดแล้วอ้ายเอ้ย
เห็นปะ
บ่ต้องชิมก็ฮู้ว่าแซ่บ ปาดคือแซ่บเถอะวะ
อืม
สุดยอดรสนิ้วโปรตีน
ถ้าหนูได้ของแล้วหนูก็เอาไปห่อแล้วก็ไปขายตามหมู่บ้านค่ะ
ว่ามันจะแซ่บเกินไปไหมเนี่ย
โอ้ยไม่ดูโห ไม่ต้องปรุงสองรอบเลยเนาะ
หนูจะพยายามไปขายตอนเย็นค่ะ
ไว้นี่ก็ได้
ตอนเวลาหนูไปช่วยแม่ทำงานรู้สึกไงคะ
รู้สึกว่าไม่อยากไปไม่อยากทำไม่อยากช่วยแม่
ไม่ค่ะ อยากไป เพราะว่าอยากช่วยแม่หาเงินค่ะ
ชิมยังชิมยัง